สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ โอ้โห นี่ครับ ผมอยู่ที่ ตลาดแม่กิมเฮงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านขนมจีนประโดกนะฮะ แม่สมนึกนะครับ โอ้ คนไหนเนาะแม่สมนึก
อยู่ในรูปอ่ะ
อ๋อ อยู่ในรูปไม่ได้มาขาย
จ้ะยาย
อ๋อข้างหน้านะคะ
อันนี้รุ่นลูกลูกลูกมาขายเนาะ
อ๋อยายไม่ได้
ยายก็อยู่บ้าน
อ๋อคุณยายเนาะ
มาแล้ว
คุณยายเนาะนะฮะ คล้ายๆกับร้านนู้นนะฮะ ร้าน อ่ายายเป้าก็ได้หม้อ
ยายแกแปดสิบสาม
เออ ยายก็อายุมากแล้วก็เลยไม่ได้มาช่วยหลานๆลูกๆนะ นี่ครับ ก็เป็นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานมาช่วยนะ
ค่ะ
นี่น้ำยาอะไรครับเนี่ย
น้ำยาหวานค่ะ
น้ำยาหวาน โอ้ น้ำยาหวานเนาะ หรือว่าภาคกลางเรียกน้ำพริกน้ำยาหรือเปล่านะที่มันหวานๆเนาะ
น้ำพริก เรียกน้ำพริก
อ๋อเขาเรียกน้ำพริกใช่ไหมอ๋อ
จ้ะ
โคราชก็เรียกน้ำพริกนะฮะ ที่นี่คือจังหวัดนครราชสีมานะฮะ นี่ครับ โอ้โห อันนี้ไก่เขาจะขายเป็นแบบ เป็นขายขายแบบเป็นเป็นเป็นขาเป็นชิ้นเป็นขา
เป็นชิ้น ชิ้นละยี่สิบ
อ๋อเหรอครับไหนไหน
น่องสะโพกเครื่องใน
โอ้อันนี้ อันนี้อะไร
น่องกับเครื่องในสะโพก
น่องข้างในสะโพกราคายังไงครับแจ้งหน่อยครับ
จ้ะ ชิ้นละยี่สิบค่ะ
สิบยี่สิบบาท
ยี่สิบชิ้นละยี่สิบ
อ๋ออยากชิ้นละยี่สิบบาท
จ้ะ
อ๋อ ชิ้นละยี่สิบบาท
จ้า
อันที่มีมีมีตับแล้วก็มีอ่าไส้ไส้มัดแล้วก็ยี่สิบบาทอ๋อนะครับ
จ้ะ ยี่สิบชิ้นละยี่สิบ
ลูกค้าเยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้ ขายกันเขาบอกว่าขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะที่ร้านนี้นะฮะ นี่ครับมีผงมีผัก คนมานั่งกินเพียบเลยนะฮะ
อันนี้อันนี้จะเป็นอันนี้หม้อปลาร้าค่ะ
อันนี้เป็นน้ำยาอะไรครับ หม้อปลาร้านะ
อ่าหม้อปลาร้าปลาดุกอ่ะ
อ๋อหม้อปลาร้าปลาดุกนะครับ โอ้โห น่ากินมากเลย
ค่ะอันนี้เป็นน้ำยาหมูนะคะอันนี้น้ำยาหมู
อ๋อ น้ำยาหมูนี่มัน ผมว่าน่าจะมีเฉพาะเฉพาะโคราชมั้งเนี่ย
เป็นหมูสับอะค่ะ
ที่กรุงเทพไม่น่ามีน้ำยานี้นะ
ค่ะ
ไม่น่ามีนะ มีแต่เฉพาะที่โคราชสงสัยนะ อ๋อเขาเรียกน้ำยาหมู
ใช่ค่ะ
โอ้น้ำยาหมู
แล้วก็อันนี้จะเป็นเขียวหวานไก่นะคะ
อาเขียวหวานไก่ดูหน่อย
อ่าเขียวหวานไก่ก็จะเป็นพวกอ่าเนี่ยค่ะ
โอ้ เขียวหวานไก่
อ่าเขียวหวานไก่นะคะ
โอ้ เขียวหวานไก่มีมีเลือดด้วย
ค่ะไก่สับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้น้ำยาป่าหน่อย
อ๋อ น้ำยาป่านะครับ
จ้ะน้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่านะครับ อ๋อ นี่นี่น้องน้อยนี่ขายมานานแล้ว ขายมานานแล้วนะฮะ
น้ำยาปลาค่ะ
น้ำยาปลา
ปลากะทิ
ปลากะทินะฮะ ซูมหน่อย
จ้า
ซูมหน่อยปื๊บ นี่น้ำยาปลากะทิอ่ะแล้วลูกชิ้นขายไงครับเนี่ย
ชิ้นสามลูกห้าค่ะ
สามลูกห้าบาท
จ้า
อ๋อ สามลูกห้าบาท นี่ครับ โอ้น่ากินมากเลย เนี่ยราคาราคาเริ่มต้นที่ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ยี่สิบห้าค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ ดูป้ายซะก่อน <laughs> ร้านนี้เขาบอกมีกงมี Grab ด้วยนะฮะสั่งใครไม่อยากออกมากินก็สั่ง
ก้าลายแมน
Grab ได้ ไลน์ แมน Grab หม้อปลาร้าสี่สิบห้าบาทน่องสะโพกเครื่องในยี่สิบเลือด ตีนชุดละห้าบาทนะ นี่ครับ นี่อ่ะมาดูวิธีการนะ นี่วิธีการขาย โอ้เขาเสิร์ฟกับจานเป็นถ้วยนะ
ค่ะ ค่ะเป็นถ้วย
อ๋อ นี่ก็ตักไว้รอใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เพราะเวลาลูกค้าเข้าอย่างเงี้ยบางทีแบบเข้ามากันเป็นกลุ่มอะค่ะพี่
อ๋อ เดี๋ยวไม่ทันนะ
จ้ะ
นี่ครับ
ใช่มันเสียเวลา
ห้าบาท
อ๋ออันนี้เปล่าห้าบาท
ยี่สิบห้าเอ้ยขนมจีนเปล่าห้าบาท
อ๋อน้ำจีนเปล่าห้าบาทเนาะอืม
อย่างเงี้ยค่ะเส้นเปล่าคือห้าบาท
นี่ อ๋อเส้นเปล่าห้าบาท
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้เจ้าของนะฮะนี่เป็นเจ้าของเนาะนะครับ นี่ครับ
นี่เท้าไก่ค่ะ
อ๋อนี่ขาไก่ขาไก่
ค่ะขาไก่
ขาไก่ขายไงครับ
ขาไก่ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าบาท
ค่ะ
โอ้ขาไก่ชิ้นละห้าบาทนะครับ
ชิ้นละห้าบาท
นี่เอาอันนี้คือเหมือนกันฝั่งนู้นใช่ไหมที่ว่าน้ำพริก
จ้ะ
อ๋อฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันเหรอ
หม้อปลาร้ากับ
เอาสรุปว่าน้ำยาที่ร้านมีกี่แบบครับเนี่ย
หนึ่งสอง
น้ำยาไก่
อ่า
น้ำยาไก่น้ำยาปลากะทิ
ไก่ ครับ
น้ำยาป่า
ครับ
แล้วก็น้ำพริกหวาน แล้วก็จะมีเขียวหวานไก่น้ำยาหมู
สาม สี่ ห้า
หม้อปลาร้า
หก
ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างอ่ะพี่น้ำพริกหวานด้วย
<laughs> เจ็ดอย่าง เจอกันที่ไม่หวานโอ้นี่
อ่าเจ็ดอย่าง
ขนาดเจ้าของร้านยังนับจะไม่ถ้วนเลยนะ <laughs> เจ็ดอย่างนะฮะสุดยอดเลย ครับ
ค่ะเขาสั่งกลับกรุงเทพค่ะ
โอ้โหสั่งกลับกรุงเทพเลย
สอง สาม
โอ้โหนึกว่าสั่งกลับไปโคราชสั่งกลับกรุงเทพนะครับ หก หกตีนหกเท้าแล้วก็เลือด
ก็เลือดสี่
มีเลือดด้วย
เจี๊ยบจะไล่ซื้อ เยน้อยน่ะคนไม่รู้จะพูดแบบ
นี่เป็นผักนะฮะ
ต้องต้องให้นักทุกมันหมดมาก ลงไปเลย
ค่ะนี่กลับบ้านนี่จ้าสั่งได้นะคะ
เพื่อ
ก้อนละห้า
เพื่อสองก้อน เฮ้ยขึ้นจ่าให้ เอาเอาหม้อปลาร้า
หม้อปลาร้าหนึ่ง
หม้อปลาร้าเพิ่มอะไรไหมน่อง น่องสะโพกเครื่องใน ของพี่เอาสองชุดใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นน้ำยาเออเป็นเครื่องไอเป็นตีนค่ะ
เอาแล้วก็เอาอะไรก็ได้
เอาน้ำยาไก่ใส่
เอาตีนแล้วก็ เครื่องใน
อีกชุดหนึ่งน้ำยาไก่ใส่ตีนใส่เครื่องในเนาะ
นี่ครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งของร้านขนมจีนประโดกแม่สมนึกนะฮะ โซนนี้จะเป็นโซนของเขาเรียกว่าอะไรอะไรเดอร์นะครับไรเดอร์
พวกไรเดอร์
Grab LINE MAN foodpanda โอ้โคราชนี่มีทุกทุกยี่ห้อเลยเนาะ ทุกทุกเจ้าเลยเนาะ
ค่ะ
Food LINE MAN Panda นะครับ นี่แสดงว่าร้านนี้เป็นร้านใหญ่มากนะฮะ ขนมจีนประโดกนะครับ แม่สมนึกตลาด แม่กิมเฮงตลาดใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้ อันนี้ยังไงครับเนี่ย ราคายังไง
อ่า ถ้าเป็นตัวนี้จัดก็ยี่สิบห้าบาท
อ๋อ อันนี้กำลังทำอยู่คือยี่สิบห้าบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าทำเลยครับ แบบนี้นะครับ มีเลือดหนึ่งก้อน มี
ถ้าเลือดก็จะคิดเพิ่ม
อ๋อ เลือดคิดเพิ่ม
ใช่ เลือดก็ละห้าบาท
ก้อนละห้าบาท
ค่ะ เท้าก็ห้าบาท
เท้าห้าบาท
ค่ะ สะโพกเครื่องในยี่สิบบาท
สะโพกข้างในยี่สิบบาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีน้ำยาอะไรบ้างนะฮะ
หัวสบาย
นี่ครับ
ป่า
อ๋อ ตอนนี้กำลังตักให้ไลน์แมนอยู่
อันนี้ อันนี้เป็นน้ำยาป่า
น้ำยาป่านี่ขายดีมากที่สุดน้ำยาอะไรขายดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ป่าไหม
น้ำยาขายดีก็จะเป็นน้ำยาไก่
น้ำยาไก่ขายดีกว่าเพื่อนเลย ที่ว่าเป็นไส้พันธุ์อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะ ไก่ก็จะมี
อ๋อตัวนี้เขียวหวานไก่โอ้ย
ชิ้นเนื้อนี่
น่ากินน่ะ นี่ออเดอร์สองเจ็ดเจ็ดมาแล้วนะฮะ นี่ครับแอปไลน์แมน ตอนนี้คนโคราชก็นิยมสั่งไรเดอร์เนาะ เพราะว่า
ค่ะ
ไม่ต้องออกมากินนะฮะ รอกินที่บ้านได้เลยนะครับ
สองเจ็ดเจ็ดเขาจะมีเอ่อเพิ่มพิเศษชิ้นไข่อะค่ะ น้องเพิ่มอีกสิบบาทนะคะ
นี่ นี่ครับ สะดวกสบายนะฮะ นี่ครับ ศูนย์สี่แปดไรเดอร์มาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ศูนย์สี่แปด Grab นะฮะ ส่วนใหญ่ Grab นะ นี่ครับ ขนมจีนยุคใหม่สั่งไปกินที่บ้านได้นะ รอกินที่บ้านได้เลย ขนมจีนแม่สมนึกนะฮะ แม่สมนึกก็ไม่ได้มาขายแล้วเนาะ
ค่ะ
อายุมากเหมือนกับยายเป้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกให้หลานมาขายแบบนี้นะฮะ นี่นี่ลูกชิ้นดูก่อนนี่ ลูกชิ้นน่ากิน
จ้ะ
ลูกชิ้นน่ากิน
ทักเลยไหมว่าไง
อ่านี่น้ำยาอะไรครับ
อันนี้ปลากะทิค่ะ
น้ำยากะทิ
ค่ะปลากะทิ
ปลากะทิ <laughs> โอ้น้ำยาปลาแต่เป็นกะทิ
จะมีปลากะทิไก่กะทิ
ไก่กะทิ
ค่ะแล้วก็จะเป็นน้ำยาป่า
น้ำยาป่า
น้ำยาหมู
น้ำยาหมูเหมือนฝั่งโน้นนะ น้ำยาหมูนะฮะ แต่ต้องคนดูถึงเห็นเนื้อหมูเนาะเพราะมันอยู่ในโน้นฮะ
เดี๋ยวเราทำให้ดูนี่ก็จะเป็นหมู
อ๋อ โอ้น่ากินอ่ะ นี่โชว์โอ้โหเนื้อภาพเด็ดเลยครับ นี่ครับร้านขนมจีนแม่สมนึกตลาดใหม่แม่กิมเฮงนะครับมีสาขาเดียวที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าสาขาเดียวนะฮะสาขาเดียวที่นี่เลย
มีพีเอ็มพาร์คด้วยค่ะ
อ๋อพีเอ็มปาร์คเหรอ
ค่ะ
อ๋อพีเอ็มปาร์คนี่เป็นอะไรเป็นห้างเหรอ หรือว่าตลาดนัด
เป็นศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหาร
ค่ะของของโรงพยาบาลนะคะ
พีเอ็มปาร์คศูนย์อาหารโรงพยาบาล
ค่ะ
อ๋อ
มหาราช
โรงพยาบาลมหาราชอ๋อครับมีสองสาขานะฮะ นี่ครับแกร็บมากันเพียบเลยเนาะ ขายดีมาก เนี่ยอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับน่ากินมากเลยขนมจีนประโดกนะเขาเรียกขนมจีนประโดกโคราชนะ เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
นะ